น้องใหม่อนันตยาสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด็ก สิบสาม ปีที่สู้เพื่อครอบครัวค่ะ ความลับที่บอกเลยว่าใครๆอาจจะไม่เคยรู้นั่นเองนะคะทุกคน สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับช่องสาวเนยอีสานคาบข่าวอีกเช่นเคยนะคะ ต้องบอกเลยว่าวันนี้มีเรื่องราวที่ต้องบอกเลยว่าประทับใจและก็น่าจับตามองมากๆในวงการหมอลำมาฝากกันค่ะ เธอคนนี้คือน้องใหม่อนันตยา สมาชิกน้องใหม่ล่าสุดของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ซึ่งเปิดตัวไปในฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลแรกนะคะ แต่ความสามารถและความน่ารักของเธอทำให้กลายเป็นดาวเด่นที่หลายคนนั้นพูดถึงอย่างรวดเร็วค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักเล็กๆน้อยๆนะสำหรับน้องใหม่อนันตยา เด็กน้อยอายุเพียงแค่ สิบสาม ปีค่ะที่น่าจับตามอง น้องใหม่อนันตยานะคะ เธออายุเพียงแค่ สิบสาม ปี แต่ต้องยอมรับเลยว่าน้องเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนที่น่าจับตามองมากๆนะคะ ในวงการหมอลำในยุคใหม่นี้ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านความสามารถบนเวที และสิ่งที่สำคัญกว่านั้นที่สาวเนยจะพามาพูดในวันนี้นะคะทุกคนต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องราวชีวิตเบื้องหลัง ที่หลายคนนั้นอาจจะยังไม่ทราบ ซึ่งทำให้ผู้ใหญ่ในวงการ ไม่ว่าจะเป็นทีมงานหรือแม้แต่แม่ของน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอ็นดูน้องใหม่เป็นพิเศษ ถึงขั้นชวนไปนอนบ้านน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยทีเดียวค่ะ สิ่งที่หลายๆคนนะคะพูดเป็นเสียงเดียวกันและเปรียบเทียบกับดาวดวงใหญ่อย่างน้องอุ๋งอิ๋งนั่นก็คือนิสัยส่วนตัวค่ะ นิสัยส่วนตัวของน้องใหม่ค่ะ ท่ามกลางยุคโซเชียลที่เด็กอายุ สิบสาม ปีมักจะติดโทรศัพท์ประมาณนี้เนาะทุกคน แต่น้องใหม่กลับเป็นเด็กที่ไม่สนใจโทรศัพท์เลย ทำงานคือทำงานอย่างเดียวมุ่งมั่นตั้งใจไม่สนโลกโซเชียล ซึ่งเป็นเรื่องราวที่หาได้ยากมากๆในเด็กวัยนี้นั่นเองค่ะ ทำให้หลายๆคนนั้นนะคะ มองเห็นถึงความรับผิดชอบและก็ความเป็นผู้ใหญ่ในตัวของน้องใหม่มากๆ เพราะน้องใหม่เป็นพี่คนโตค่ะ ที่มีน้องร่วมกันในสายเลือดทั้งหมด สาม คน และต้องดิ้นรนเพื่อครอบครัวตั้งแต่อายุยังน้อยๆนั่นเองนะคะทุกคน แต่เรื่องราวที่เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากๆที่ทำเอาแฟนคลับเนี่ยถึงกับน้ำตาซึมเลย คือในเรื่องราวส่วนตัวนะคะ เรื่องราวครอบครัวของน้องใหม่นั่นเองค่ะ ซึ่งทางล่าสุดนะคะ ทางด้านพ่อกานต์ชัยเนาะ ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ใกล้ชิดกับศิลปินทุกๆท่านในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะ ได้มีการออกมาพูดถึงน้องใหม่ในอีกแง่มุมหนึ่งที่เราอาจไม่เคยรู้มาก่อน เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวทางสาวเนยเนาะจะพาไปไปดูนะคะ ว่าคำพูดของทางพ่อกานต์ชัยเนี่ยในบางช่วงบางตอนของไลฟ์สดเนี่ย พ่อกานต์ชัยได้มีการพูดถึงน้องใหม่ว่าอย่างไรบ้างนะคะ เอาคำพูดประมาณเนาะ คือทางพ่อกานต์ชัยนะคะ ได้มีการพูดประมาณว่าเนี่ย แรกๆเนี่ยพ่อกานต์ชัยคิดว่าน้องใหม่เนี่ยอยู่กับครอบครัวอยู่กับพ่อแม่ที่ไหนได้พ่อแม่แยกทางกันเป็นลูกกำพร้าที่พ่อแม่ยังเหลือครบนั่นคือพ่อแม่ต่างฝ่ายต่างไปมีครอบครัวใหม่นั่นเองค่ะ ต้องบอกเลยว่านี่เป็นเรื่องราวที่สะเทือนใจมากๆค่ะการที่เด็กอายุ สิบสาม ปีต้องแบกรับภาระที่หนักอึ้งขนาดนี้แต่ทางพ่อกานต์ชัยก็ยังให้กำลังใจและมอบคำแนะนำอันมีค่าให้กับทางน้องใหม่เพื่อให้น้องใหม่ก้าวเดินต่อไปในเส้นทางหมอลำอย่างเข้มแข็งนั่นเองนะคะทุกคน ทางพ่อกานต์ชัยค่ะได้มีการพูดประมาณว่า แรกๆเนี่ยไม่ทราบนะคะเห็นเป็นเด็กอายุ สิบสาม ปีเข้ามาออดิชั่นสู้เพื่อครอบครัวอีกทั้งนะคะยังฝากถึงน้องใหม่ด้วยนะคะด้วยถ้อยความที่เป็นห่วงมากๆค่ะทางพ่อกานต์ชัยได้มีการฝากความเป็นห่วงแล้วก็ฝากข้อคิดให้กับน้องใหม่ว่าอย่าไปคิดอะไรที่มันลบๆให้ตั้งใจทำงานทำมาหากินเพราะมันมีทั้งคนรักและคนเกลียดถ้าเราไปสนใจแต่คนเกลียดชังเราเราก็คงไม่เจริญในหน้าที่การงานค่ะและสิ่งสำคัญที่ย้ำเตือนทุกคนคือเรื่องของการให้กำลังใจน้องใหม่นั่นเองนะคะทุกคนโดยทางพ่อกานต์ชัยได้มีการกล่าวไว้นะคะถึงประเด็นบางประเด็นบอกว่า ในเรื่องครอบครัวเนี่ยเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากๆเลยก็พยายามบอกลูกนะว่าให้คิดบวกไว้อย่าก้าวก่ายถึงเรื่องครอบครัวมากเกินไป ให้กำลังใจน้องนะคะให้กำลังใจน้องในการทำงานก็พอประมาณนี้เนาะคือพ่อกานต์ชัยเนี่ยก็ย้ำมากๆเลยว่า ฝากเป็นกำลังใจให้กำลังใจไปหาน้องใหม่ก็พอไม่ต้องไปก้าวก่ายเรื่องครอบครัวหรือคนที่ไม่ชอบน้อง ไปว่าน้องถึงครอบครัวไปรามปามถึงเรื่องครอบครัวของน้องซึ่งครอบครัวน้องเนี่ยมันไม่เหมือนครอบครัวปกติเราเนาะด้วยความที่เรียกว่าถ้าพูดง่ายๆคือครอบครัวน้องไม่ได้อบอุ่นเหมือนที่เราคิดนะคะทุกคนคือน้องต้องมาแบกรับภาระเนี่ยไม่ว่าจะเป็นดราม่าอะไรก็แล้วแต่ในตัวน้องใหม่ซึ่งน้องเพิ่งเข้ามาในฤดูกาลแรกเนี่ยดราม่าที่เกิดกับน้องใหม่เนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมซึ่งสาวเนยก็ได้เห็นมา เยอะมากๆสำหรับดราม่าของน้องใหม่ว่าน้องต้องเจอไม่ว่าจะเป็นการเปรียบเทียบหรืออะไรก็แล้วแต่นั่นเองนะคะซึ่งต้องบอกเลยว่าสะเทือนใจไปหาเด็กคนนึงแน่นอนค่ะทางด้านชาวเน็ตนะคะก็ได้มีการออกมาแสดงความคิดเห็นเยอะแยะมากมายบอกว่าให้โฟกัสที่เรื่องผลงานของน้องเขาดีกว่า ดูแล้วน้องเขาเนี่ยสบายใจนะคะดูน้องเนี่ยแล้วเหมือนดูน้องอุ๋งอิ๋งเลยบางคนก็บอกแบบนี้นะคะบางก็บอกว่าน่าสงสารฝากพ่อกานต์ชัยด้วยนะสนับสนุนน้องด้วยนะคะ ใช่จ้ะน้องเก่งมากๆสู้เพื่อครอบครัวนะคะดีกว่าลูกหลานหลายคนที่แบบว่าแบมือขอเงินพ่อแม่อย่างเดียวอะไรบลาบลาบลานะคะทุกคนก็มีคนเข้ามาส่งกำลังใจเยอะแยะมากมาย บางก็บอกว่าถ้าอยากเจริญน่ะก็ต้องดิ้นรนเหมือนน้องอุ๋งอิ๋งมีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะเป็นคนติดดินบางคนก็บอกแบบนี้เนาะ บางก็บอกว่าน้องยังเด็กค่ะค่อยๆสอนกันไปตักเตือนกันไปขอให้น้องอย่า แบบว่าเป็นคนที่หลงตัวเองหรือเป็นคนที่ทำอะไรที่ผิดพลาดไปนะคะอันนี้ก็เป็นคำพูดคำสอนของทางผู้ใหญ่นั่นเองซึ่งเชื่อว่าน้องใหม่อนันตยาเนี่ยจะรับไปปรับปรุงแน่นอนเพราะว่าช่วงนี้กระแสน้องเหมือนกำลังจะมาเลยด้วยความที่ น้องเนี่ยเหมือนจะเล่นกับน้องอุ๋งอิ๋งบ่อยมากเลยนะคะทุกคนแล้วก็ทางแม่หน่อยเนี่ยก็เห็นแว่วๆมาว่าชวนน้องใหม่เนี่ยไปนอนที่บ้านนะคะที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะคะทุกคนแล้วก็มีทางแม่บีบีบอกว่าเนี่ยน้องใหม่เป็นเด็กที่ดีตั้งใจทำงานประมาณนี้นะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าคำพูดในครั้งนี้ของทางพ่อกานต์ชัยนี้เรียกได้ว่าเรียกคะแนนสงสารแล้วก็เรียกกำลังใจให้กับน้องใหม่ได้อย่างล้นหลามเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งตอนนี้โลกโซเชียลเนี่ยต่างส่งกำลังใจให้น้องใหม่อนันตยาอย่างไม่ขาดสายเลยนะคะและความมุ่งมั่นความกตัญญูและความสามารถของเด็กสาวคนนี้ทำให้เราเชื่อมั่นว่าน้องใหม่อนันตยาเด็กคนนี้อนาคตไกลแน่นอนเธอคือเพชรเม็ดงามอีกเม็ดหนึ่งในวงการหมอลำเลยก็ว่าได้ค่ะทุกคนสำหรับคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวของน้องใหม่อนันตยาสามารถคอมเมนต์ให้กำลังใจน้องได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวเนยอีสานคาบข่าวเพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับวงการหมอลำอีกครั้งค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ